อัสสลามุอะลัยกุมครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันนะครับผมผมจะต้องขออนุญาตขออภัยเพื่อนๆต่างศาสนาเพื่อนๆชาวพุทธก่อนเลยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับอาจจะมีการพูดยกตัวอย่างกล่าวถึงหรือว่าพาดพิงพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นสิ่งที่ผมนั้นนะไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้เนื่องจากว่าบุคคลในคลิปเขาอยู่ในพระพุทธศาสนาและอยู่ในบทบาทของพระพุทธศาสนาที่สำคัญผมจึงไม่สามารถเลี่ยงในการยกตัวอย่างหรือว่ากล่าวถึงพูดถึงในตัวอย่างอื่นๆได้จึงจะต้องยกตัวอย่างแล้วก็พูดถึงตัวอย่างในพระพุทธศาสนานะครับผมวันนี้นะครับจากคำถามสิบข้อผมจะมาตอบก่อนวันนี้ห้าข้ออีกห้าข้อพรุ่งนี้เพราะว่าผมขี้เกียจตัดคลิปยาวเอาเป็นว่าวันนี้ห้าข้อไปก่อนแล้วพรุ่งนี้อีกห้าข้อแล้วกัน
อาตมาอยากจะขอถามสิบข้อด้วยกันถามชาวมุสลิมนะถามผู้นำมุสลิมไม่ว่าจะเป็นโต๊ะอิหม่ามโต๊ะคอบีลานผู้นำทางด้านของศาสนาอิสลามที่มีความรู้แตกฉานทางด้านกุรอานหรือคำสอนของอิสลามถามไปแล้วตอบด้วยข้อที่หนึ่งอาตมาขอถามว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ล่วงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดำเนินไปในจักรวาลทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตไม่อาจจะพลาดไปจากสายตาของพระเจ้าได้ดังนั้นพระเจ้าย่อมรู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งมนุษย์จะสร้างความวุ่นวายทำสงครามเข็นฆ่าข่มขืนปล้นจี้ทำลายสิ่งแวดล้อมและอื่นๆอีกมากมายคือถ้าพระเจ้ารู้ว่ามนุษย์จะพากันทำจันไรต่างๆจนโลกวุ่นวายแล้วทำไมพระเจ้าถึงอยากสร้างมนุษย์ขึ้นมาอีกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรในเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรดี
สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเดิมทีแล้วเนี่ยพระเจ้าเนี่ยก็สร้างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ทำความดีแล้วก็สักการะต่อพระองค์นั่นแหละครับแต่ด้วยความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยด้วยความที่พระเจ้านั้นน่ะให้อิสระในการคิดและก็การตัดสินใจก็เลยมีมนุษย์ที่ไปซ้ายบ้างไปขวาบ้างไปทะแยงมุมบ้างครับผมตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยอย่างคุณไงครับก่อนหน้านี้เนี่ยคุณออกมาพูดโจมตีด่าพระเจ้าด่าอัลเลาะห์จนคุณนั้นน่ะโดนจับสึกไปแล้วรอบหนึ่งในตอนนี้คุณก็เปลี่ยนวัดแล้วคุณก็ยังเลือกที่จะมาทำสิ่งเดิมไอตอนที่คุณนั้นน่ะไม่ได้อยู่ในคราบของพระเหลืองไม่ได้มาบวชเป็นพระคุณนั้นก็ไม่ได้พูดไม่ได้ทำคลิปไม่ได้กล่าวถือหรือว่าตั้งข้อสงสัยตั้งแง่ตั้งประเด็นแบบนี้แต่เมื่อคุณมาบวชเป็นพระซึ่งเป็นพระที่ควรที่จะมีหน้าที่เผยแพร่คำสอนบอกกล่าวคำสอนปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลในธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแต่กลับเอาเวลาในส่วนนั้นมาตั้งแง่ตั้งข้อสงสัยวุ่นวายเกี่ยวกับคำสอนของศาสนาอื่นมันคือความสับสนและก็ความหลงทางไม่รู้ว่าควรที่จะไปตรงไหนดีนั่นแหละครับคือคำตอบถามว่าพระเจ้ารู้ไหมพระเจ้ารู้ครับแต่เมื่อพระเจ้านั้นเลือกที่จะให้อิสระแก่มนุษย์ในการที่มนุษย์นั้นสามารถตัดสินใจเองได้สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะทำความดีหรือความชั่วถึงแม้ว่าพระเจ้าจะรู้ว่าภายหน้าอนาคตในภาคหน้าเนี่ยมนุษย์จะทำอะไรบ้างพระเจ้าก็ยังจะคงสร้างมนุษย์อยู่เพราะอะไรครับเพราะว่ามนุษย์ไม่ได้มีแต่ด้านเลวอย่างเดียวมนุษย์ก็มีด้านดีด้วยเช่นกันคุณไปบวชเป็นพระไปศึกษาพระธรรมไปทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นนั่งสมาธินั่งสมาธิเนี่ยคุณไม่รู้เลยเหรอครับว่ามนุษย์เนี่ยมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีในความที่คุณนั้นมองแต่ว่าบอกมนุษย์เนี่ยไม่เห็นมีอะไรดีผมกลับมองเห็นมนุษย์ที่สามารถทำความดีได้ มองเห็นมนุษย์ที่ช่วยกันช่วยเหลือกันเวลาที่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั้นน่ะตกทุกข์ได้ยากผมเห็นมนุษย์ที่มีความเชื่อทางด้านต่างศาสนาแต่เขานั้นกลับพึ่งพาอาศัยด้วยกันได้นี่คือข้อดีของมนุษย์ที่ทำให้พระเจ้านั้นน่ะยังคงตัดสินใจในการสร้างมนุษย์อยู่คุณไม่เห็นข้อดีของมนุษย์บ้างเลยเหรอครับและพระเจ้านั้นน่ะรู้อยู่แล้วครับผมว่ามนุษย์นั้นน่ะหากสร้างขึ้นมาแล้วจะสร้างความเสื่อมเสียความเสียหายให้กับหน้าแผ่นดินมาลาอิกะนะครับเทวทูตของพระองค์เนี่ยในขณะที่พระองค์นั้นน่ะสั่งให้มาลาอิกะเนี่ยไปนำดินจากโลกขึ้นมายังบนสวนสวรรค์เพื่อปั้นให้เป็นมนุษย์มาลาอิกะถึงกับถามว่าพระองค์จะสร้างสิ่งที่จะสร้างความเสียหายให้กับหน้าพื้นแผ่นดินขึ้นมาทำไมและพระเจ้าก็ได้บอกว่าพระองค์นั้นน่ะรู้ในสิ่งที่มาลาอิกะนั้นไม่รู้เหมือนอย่างคุณไงตอนเนี้ยที่คุณบอกว่ามนุษย์ไม่เห็นมีอะไรดีเลยจะสร้างขึ้นมาทำไมผมกลับมองเห็นว่ามนุษย์นั้นก็มีด้านดีเหมือนกัน
ข้อที่สองอาตมาจะถามต่อพระเจ้าเป็นผู้มีพลังอำนาจไม่มีขีดจำกัดสามารถควบคุมได้ทุกอย่างแล้วทำไมพระเจ้าถึงไม่โดนใจให้มนุษย์ประพฤติตนให้อยู่ในคันรองคองธรรมทำไมไม่โดนใจให้มนุษย์มีจิตใจที่ดีงามมีแต่ความเมตตาจะได้ไม่มาทำสงครามเข่นฆ่าปล้นจี้ข่มขืนกันทำไมพระเจ้าถึงไม่ทำหรือพระเจ้าชื่นชอบความสับสนวุ่นวายและความจำไรต่างๆที่มนุษย์ก่อ
เราภูมิใจแล้วก็ดีใจเหลือเกินที่วิทยาการของเรานั้นน่ะมันเจริญก้าวหน้าจนเรานั้นน่ะสามารถที่จะสร้างระบบ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ให้มันนั้นน่ะมีความคิดตัดสินในเรื่องต่างๆได้นี่คือสิ่งที่เรานั้นภาคภูมิใจแต่ในเมื่อตอนนี้นะปัจจุบันนี้พระเจ้านั้นน่ะได้ทรงสร้างให้เราสามารถที่จะคิดได้วิเคราะห์ได้แล้วก็ตัดสินใจได้ด้วยตัวเองคุณกลับเรียกร้องในการกำหนดว่าจะต้องศรัทธาพระองค์ทำไมถึงไม่กำหนดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นพระเจ้าทำได้ไหมพระเจ้าทำได้ครับผมแต่ว่าไม่ใช่สำหรับมนุษย์มาลาอิกะเทวทูตของพระองค์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับเราต่างกับเราเพียงแค่ว่ามาลาอิกะนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดเรื่องไม่ดีไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจที่จะทำเรื่องไม่ดีหากว่าพระเจ้านั้นทรงสร้างมาลาอิกะให้ทำการซูญูดต่อพระเจ้ามาลาอิกะก็จะมีหน้าที่เดียวเลยครับผมคือการซูญูดต่อพระเจ้าหากพระเจ้าสร้างมาลาอิกะให้ทำหน้าที่ในการแบกบัลลังก์ของพระองค์มาลาอิกะจะมีหน้าที่เดียวเลยครับในการแบกบัลลังก์ของพระองค์มาลาอิกะคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถที่จะตัดสินใจในการที่จะกระทำความผิดความบาปได้แต่มนุษย์พระเจ้านั้นน่ะให้เกียรติมนุษย์มากกว่านั้นโดยการที่ให้มนุษย์นั้นสามารถเลือกที่จะกระทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีและทรงให้เกียรติมากกว่านั้นโดยการที่พระเจ้านั้นน่ะอนุมัติทุกความคิดแล้วก็การกระทำของเราอยู่ที่ตัวเราว่าเรานั้นน่ะจะปฏิบัติยังไงจะตัดสินใจยังไงทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราพระเจ้านั้นน่ะทรงวางแบบแผนเป็นเจ้าของและวางแบบแผนวางทางเลือกไว้ให้มนุษย์เราต่างหากครับที่เป็นผู้ตัดสินใจไม่ใช่ว่าเวลาที่คุณเห็นคนนู้นคนนั้นคนนี้คนนู้นทำไม่ดีทำชั่วแล้วคุณมาบอกว่าทำไมพระเจ้าไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นพระเจ้าให้อิสระแก่คุณคุณไม่ชอบหรอครับ
ข้อที่สามในเมื่อพระเจ้าเป็นผู้สร้างมนุษย์ทำไมพระเจ้าไม่ติดต่อสื่อสารกับมนุษย์โดยตรงพระเจ้าทำได้ทุกอย่างแค่จะลงมาพูดคุยกับมนุษย์ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับท่านทำไมพระเจ้า ถึงต้องทำตัวลึกลับ คลุมเครือ แล้วปล่อยให้มนุษย์มโนเกี่ยวกับท่านไปต่างๆนานาจนแตกแขนงกลายเป็นหลายความเชื่อหลายศาสนาหลายนิกายสุดท้ายก็มาฆ่ากันเองเพราะเรื่องของพระเจ้า
สาเหตุที่ว่าทำไมพระเจ้านั้นน่ะไม่ลงมาเองไม่มาบอกเองไม่มาเผยแพร่เองไม่มาบอกกล่าวเองเพราะว่านั่นมันไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ต้องการครับพระเจ้านั้นต้องการให้มนุษย์เชื่อเคารพและศรัทธาพระองค์จากหลักธรรมคำสอนของพระองค์ผ่านการที่พระองค์นั้นน่ะทรงเลือกตัวแทนมาบนโลกนี้มันคือหน้าที่ของมนุษย์เราและมันก็คือบททดสอบของมนุษย์เราพระเจ้านั้นต้องการให้เรานั้นใช้หัวใจที่บริสุทธิ์ใช้หัวใจที่มีความศรัทธาจริงๆในการที่จะเคารพกราบไหว้ศรัทธาแล้วก็บูชาพระองค์ไม่ใช่การที่เรานั้นไร้สิ่งเคารพไร้สิ่งบูชาและเราจะเคารพพระองค์ไม่ได้ยกตัวอย่างง่ายๆในพระพุทธศาสนานะครับผมพระพุทธรูปเนี่ยเดิมทีแล้วเนี่ยไม่ได้สิ่งที่พระพุทธเจ้านั้นน่ะทรงสอนในตอนที่พระพุทธเจ้านั้นน่ะทรงนิพพานพระองค์ได้สั่งเสียไว้ว่าให้บรรดาสาวกนั้นทำการยึดหลักธรรมและก็คำสอนของพระองค์ในยุคแรกๆหลังจากที่พระพุทธเจ้านั้นน่ะทรงนิพพานไม่มีรูปเคารพมีแต่เพียงหลักธรรมคำสอนส่วนรูปเคารพเนี่ยมาจากชาวกรีกโรมันเมื่อประมาณห้าร้อยปีหลังจากพระพุทธเจ้านิพพานไปเองแล้วมันจำเป็นด้วยเหรอที่เราจะต้องเห็นก่อนสัมผัสก่อนหรือว่าแตะต้องได้ก่อนเราถึงจะเชื่อเราถึงจะศรัทธาอย่างตัวของคุณเนี่ยที่ไปบวชเป็นพระเนี่ยคุณคงจะเชื่อเรื่องนรกของสวรรค์ใช่ไหมทำไมคุณถึงไม่สงสัยบ้างล่ะว่าทำไมพญายมหรือว่ายมบาลเนี่ยไม่ขึ้นมาเองก็บอกกับมนุษย์เองว่าทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้จะได้เข้านรกและไอ้เรื่องแตกแขนงในการแบ่งแยกนิกายเนี่ยมันไม่ได้ความผิดของศาสนาเลยมันอยู่ที่ความเข้าใจและก็การตามของมนุษย์การตัดสินใจของมนุษย์เองอย่างเช่นพระพุทธศาสนาก็มีนิกายนี้มีนิกายนี้พระพุทธเจ้าก็มีปางนี้ปางนั้นปางนู้นความแตกแขนงหรือการแตกย่อยออกไปเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์เรานั้นกระทำครับในอัลกุรอานมุสลิมเนี่ยมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นแต่มุสลิมเราเนี่ยแหละที่อยากจะตามคนนั้นตามคนนี้ตามคนนู้นมันก็เลยแตกแขนงออกไปพระพุทธศาสนาก็มีนิกายเถรวาทนิกายมหายาน
ข้อที่สี่จักรวาลนี้ดำเนินไปตามหลักฟิสิกส์มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ในตัวเองอยู่แล้วมันน่าแปลกตรงที่ว่าพระเจ้าสร้างสิ่งที่มีเหตุผลขึ้นมาแต่สภาวะความเป็นพระเจ้ากลับไม่มีเหตุผลในตัวเองและไม่สามารถอธิบายได้ตามหลักการและเหตุผลใดๆทำไมมันถึงย้อนแย้งกันเองสิ่งที่ไม่มีเหตุผลมันจะสร้างสิ่งที่มีเหตุผลได้อย่างไร
ในสิ่งที่คุณบอกว่าพระเจ้านั้นน่ะคือสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้เป็นสิ่งที่ไม่มีเหตุผลและพระเจ้าจะสร้างสิ่งที่มีเหตุผลได้อย่างไรในโลกนี้นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ว่ามนุษย์เรานั้นจะสามารถพิสูจน์ได้และหาคำตอบให้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นการกำเนิดจักรวาลหรือว่าการกำเนิดโลกทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานั้นน่ะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเขียนไว้ในตำรามันก็มาจากการวิเคราะห์การคิดการที่จะตั้งเหตุแล้วก็ตั้งผลให้มันว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เราสามารถพิสูจน์ได้ว่าในพื้นที่ตรงเนี้ยมันมี ไวไฟ พิสูจน์มันได้ว่ามันมีอยู่จริงทั้งๆที่ตาของเรานั้นน่ะไม่เห็นตัวของเรานั้นน่ะสัมผัสไม่ได้หูของเรานั้นน่ะไม่ได้ยินจมูกของเรานั้นน่ะไม่ได้กลิ่น สัมผัสมันได้ด้วยกับการที่เรานั้นเปิดมือถือขึ้นมาแล้วมันขึ้นว่า Wi-Fi การที่เรานั้นรู้ว่าสิ่งนี้มีอยู่จริงสิ่งนี้มันมีนะเพราะอะไรครับเพราะว่าเรานั้นมีเครื่องมือในการตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์มันการที่คุณบอกว่าพระเจ้านั้นน่ะไม่มีจริงไม่มีตัวตนมันไม่ได้แปลว่าไม่มีจริงแต่คุณนั้นเพียงแค่ยังไม่มีเครื่องมือในการพิสูจน์ว่าพระเจ้านั้นน่ะมีจริงหรือไม่วิทยาศาสตร์ไม่เคยปฏิเสธพระเจ้าเพราะว่าวิทยาศาสตร์นั้นไม่มีเครื่องมือในการพิสูจน์ว่าพระเจ้านั้นมีจริงหรือไม่มีจริงยกตัวอย่างตามคำสอนของพระพุทธศาสนามีสอนเรื่องนรกมีสอนเรื่องสวรรค์มีสอนเรื่องผีเทวดาพญานาคสัตว์วิเศษวิโสมากมายคุณสามารถเชื่อได้โดยที่คุณนั้นไม่ต้องรอหลักวิทยาศาสตร์พิสูจน์และเหตุใดคุณถึงจะเชื่อในพระเจ้าเมื่อมีอะไรมาพิสูจน์พระเจ้าวิทยาศาสตร์สิ่งที่คุณนั้นเอามาตั้งเพื่อมาเป็นข้อกำหนดว่าพระเจ้านั้นน่ะไม่มีอยู่จริงไม่มีตัวตนเป็นสิ่งที่ไม่มีแก่นสารหรือว่าสาระวิทยาศาสตร์เพิ่งเจริญงอกงามแล้วก็ก้าวหน้าไม่กี่ร้อยปีนี่เองนะครับผมเคยดู YouTube ช่องหนึ่งที่เขาเนี่ยทำการกล่าวถึงอาจักรวาลในความเชื่อของพระพุทธศาสนา
เนื่องจากคุณภาพของอาหารที่มนุษย์บริโภคมีลักษณะหยาบขึ้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะกิเลสที่เพิ่มมากขึ้นของมนุษย์ ทำให้อาหารที่มนุษย์บริโภคเข้าไปนั้นไม่สามารถถูกดูดซึมได้ดังเดิม เกิดมีกากอาหารขึ้น กลายเป็นของส่วนเกินของร่างกาย ร่างกายของมนุษย์จึงปรากฏช่องทางขับถ่ายขึ้น คือทวารหนักและทวารเบา
เอาจริงๆสำหรับตัวผมอ่ะผมก็คิดว่ามันคงจะไม่ใช่เพราะว่าสัตว์อ่ะมันก็มีรูทวารแล้วก็รูขับถ่ายเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละครับผมเมื่อเรานั้นไม่สามารถหาเครื่องมือมาพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่บอกไปดังกล่าวนั้นน่ะมันเป็นความจริงแน่ใช่ไหมที่คนเรานั้นน่ะมีรูทวารเพราะว่าข้าวมันไม่ย่อยอาหารมันเปลี่ยนไปเราไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ครับเช่นเดียวกับพระเจ้าครับผมพระองค์นั้นน่ะได้กล่าวไว้ในคัมภีร์ในการที่พระองค์นั้นน่ะสร้างมนุษย์และขอสาบานว่าแน่นอนเราได้สร้างมนุษย์มาจากธาตุแท้ของดินและเราทำให้เขาเป็นเชื้ออสุจิอยู่ในที่พักอันมั่นคงก็คือมดลูกและเราได้ทำให้เชื้ออสุจินั้นกลายเป็นก้อนเลือดและเราได้ทำให้ก้อนเลือดกลายเป็นก้อนเนื้อและเราได้ทำให้ก้อนเนื้อกลายเป็นกระดูกและเราได้หุ้มกระดูกด้วยกับเนื้อและเราได้เป่าวิญญาณให้เขานั้นกลายเป็นรูปร่างหนึ่งจากสิ่งที่ผมอ่านให้ฟังนะครับผมการสั่งสร้างของพระองค์นั้นพระองค์สร้างทุกสิ่งด้วยกับแบบแผนแล้วก็แบบแปลนไม่ได้พระองค์สร้างมาปิ้งข้างในโล่งจ้องกวงโบไม่ใช่พระองค์นั้นทรงสร้างมาทีละขั้นแล้วก็ได้ทรงให้มนุษย์เราเนี่ยทำการใช้ตัวธรรมชาติเนี่ยในการดำรงชีวิตและในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับผมก็ได้มีการกล่าวอีกหลายเรื่องราวที่มันเป็นสิ่งที่เกินกว่าความรู้ของคนในสมัยนั้นตัวอย่างเช่นการกล่าวถึงว่าในที่ที่เรานั้นปลอดภัยก็เพราะว่ามันมีหลังคาที่คอยปกปักรักษาเราไว้ถ้าหากว่าเป็นสมัยนี้ไอ้หลังคาที่ว่าก็คงจะหมายถึงชั้นบรรยากาศที่มันทำหน้าที่ในการปกปักรักษาเราเหมือนกับเรานั้นอยู่ในบ้านไม่ให้พวกอุกกาบาตหรือว่าสิ่งที่เป็นอันตรายจะมาลงทำร้ายเรา สิ่งนี้คำพูดนี้คำกล่าวนี้เราสามารถตรวจสอบได้ไหมพิสูจน์ได้หรือเปล่าว่ามันเป็นสิ่งที่จริงมันถูกพูดถึงจริงหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่จริงกันแน่เรานั้นน่ะไม่สามารถพิสูจน์ได้เพราะเราไม่มี time machine ที่จะย้อนเวลาไปดูแต่สิ่งหนึ่งที่อิสลามเชื่อมั่นและก็ยึดถือนะครับนั่นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะมันจะต้องมีที่มาแล้วก็จะต้องมีจุดสูงสุดอย่างของคุณเนี่ยคุณอาจจะเชื่อว่าไม่มีใครสร้างคุณมาคุณเกิดมาเนี่ยจากความว่างเปล่าจากความบังเอิญหากคุณนั้นสามารถที่จะเชื่อได้ว่าตัวของคุณเองนั้นถือกำเนิดขึ้นมาจากความว่างเปล่าโดยที่ไม่มีอะไรมาก่อนหน้าเหตุใดคุณถึงเชื่อไม่ได้ว่ามีพระเจ้าที่ถือกำเนิดขึ้นมาจากความว่างเปล่าโดยที่ไม่มีอะไรมาก่อนหน้าและจึงมีคุณได้เพราะว่าการสรรสร้างของพระเจ้าล่ะครับ
ที่ห้าทำไมพระเจ้าต้องให้คนแค่คนเดียวมาพูดแทนพระเจ้าทั้งๆ ทที่พระเจ้ามีศักยภาพมากพอที่จะพูดกับทุกคนในเวลาเดียวกันหรือว่าพระเจ้าเป็นเพียงแค่มโนภาพของคนคนเดียวที่เอามาปั่นหัวคนทุกคน
มนุษย์นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะต้องอยู่ด้วยกับเป็นกลุ่มเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะต้องมีผู้นำแล้วก็จะต้องมีผู้ตามทำไมพระเจ้าถึงจะต้องใช้คนคนเดียวทำไมพระเจ้าไม่ลงมาแล้วก็สอนสอนสอนบอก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 แล้วคนในยุคต่อๆไปจะตามใครล่ะครับศาสนาอิสลามอย่างที่คุณรู้มันมีหลายนิกายมันมีหลายแขนงนั่นนี่นู่นแต่สุดท้ายเมื่อทุกคนมาย้อนกลับดูคนที่เป็นศาสนาทูตจากพระเจ้าไม่ว่าจะนิกายไหนก็จะตอบตรงกันหมดก็คือท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสาเหตุที่ทำไมพระเจ้าจะต้องเลือกคนเพียงแค่คนเดียวก็เพื่อให้เขานั้นน่ะมาเป็นจุดศูนย์รวมณจุดจุดเดียวในโลกยุคปัจจุบันนะครับผมศาสนาที่เชื่อเคารพแล้วก็ศรัทธาในพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ศาสนายิวดายคุณอาจจะงงแล้วก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมศาสนาที่เชื่อในพระเจ้าเนี่ยมันถึงมีหลายศาสนาเหลือเกินแต่ถ้าหากว่าคุณย้อนมาดูคัมภีร์อัลกุรอานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้นำของศาสนาอิสลามผู้นำของศาสนาคริสต์ผู้นำของศาสนายูดายทั้งสามท่านนี้แล้วก็รวมถึงท่านอื่นๆทุกคนจะสอนในสิ่งเดียวกันนั่นก็คือการเคารพกราบไหว้แล้วก็บูชาต่อพระเจ้าโดยที่ไม่เคารพไม่บูชาสิ่งอื่นเลยถ้าหากว่าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนที่เชื่อเคารพแล้วก็ศรัทธาในพระเจ้าก็คือมีพระเจ้าองค์เดียวกันและในทุกยุคทุกสมัยนะครับผมเมื่อมนุษย์ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยพระเจ้าก็จะส่งคนคนหนึ่งมาเคาะเพื่อให้มันตรงทางหากว่าพระเจ้าส่งคนมา ห้าหมื่น กว่าคนเพื่อให้มาเคาะเนี่ยไอคนนี้เดี๋ยวก็จะต้องไปเคาะรวมคนนั้นคนนี้คนนู้นสุดท้ายมันก็จะกลายเป็น แปดหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านศาสนาแน่นอนนี่คือเหตุผลว่าทำไมพระเจ้านั้นน่ะถึงเลือกเพียงแค่คนคนเดียวในยุคในสมัยหรือในจุดจุดที่มนุษย์นั้นน่ะ เบียงเข็มมากที่สุดอ่อนแอมากที่สุดแล้วก็หลงทางมากที่สุดขนาดพระองค์นั้นเลือกผู้เผยแพร่ศาสนาเลือกผู้ที่เรียกร้องให้มนุษย์นั้นน่ะเคารพกราบไหว้แล้วก็บูชาพระองค์ในแต่ละยุคแต่สมัยเพียงแค่หนึ่งเดียวยังมีการแตกแขนงออกไปมากขนาดนี้ถ้าหากว่าพระเจ้านั้นลงมาแล้วก็ให้คนนี้คนนั้นคนนู้นคนนั้นคนนู้นสิบคนร้อยคนพันคนป่านนี้เนี่ยความเชื่อและข้อศาสนาเนี่ยคงจะแตกแยกเป็นหมื่นๆเป็นพันๆเป็นนับแสนทั้งหมดทั้งมวลในห้าคำถามของคุณเนี่ยที่ผมเอามาตอบก่อนเนี่ยตอบสั้นๆตอบง่ายๆเลยมันก็คือการกระทำของมนุษย์เนี่ยแหละคือสิ่งที่มนุษย์เรานั้นน่ะเลือกคือสิ่งที่มนุษย์เรานั้นน่ะปฏิบัติมนุษย์เราเลือกที่จะเป็นแบบนี้อยากจะได้อิสระพระเจ้าก็ให้อิสระอยากจะตัดสินใจทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นพระเจ้าก็อนุมัติพระเจ้าก็ให้สาเหตุที่พระเจ้าให้ก็ไม่ใช่อะไรเลยเพราะว่ามันคือบททดสอบของเราทั้งหมดทั้งมวลในการตอบคำถามที่ขอร้องให้ตอบนะครับผมก็มีเท่านี้ห้าข้อแรกเท่านี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกห้าข้อครับผม
أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا.